สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกับการพยากรณ์อากาศ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน 2564 ช่วงบ่ายค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะเราก็ไปเบิ่งแผนที่อากาศผิวพื้นกันก่อนนะคะ จากการเบิ่งแผนที่อากาศผิวพื้นเนาะค่ะก็สิเห็นได้ว่ามีร่องมรสุมกำลังแฮงเนาะค่ะ พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนาะค่ะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทย มีกำลังแฮงค่ะ ลักษณะจังซี่เนาะค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีฝนตก ต่อเนื่องกันอยู่แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอยู่ในช่วงนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ลมก็เป็นลมแปรปรวนนะคะความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ 28-30 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ7มื้อข้างหน้ากันต่อค่ะก็ในช่วงของวันที่ 9 ถึง 15 กันยายน 2564 ช่วงแรกนะคะก็เป็นช่วงวันที่ 9 ถึง 10 กันยายนภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70-80 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งถึงหนักมากบาง แห่งค่ะ แล้วก็ลมก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ 28-33 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่2นะคะช่วงวันที่ 11-15 กันยายน ภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักและก็หนักมากบางแห่งค่ะ ลมก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้อยู่เนาะค่ะความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณ 28-33 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ต่ำสุดเนาะค่ะ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนาะค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีฝนตกหนักและก็ตกหนักมากเป็นบางแห่งต่อเนื่องอยู่เนาะค่ะก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเฮาเป็นระยะระยะนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ก่อนสำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน